ดวง Random นะคะ ตอนนี้ใครแอบส่องแอบมองคุณนะ ไปดูกัน <laughs> คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาคุณเยอะ แล้วก็อยากรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณ รวมทั้งมีใครบางคน ซึ่งแต่ก่อนนี้มีโลกส่วนตัวสูง ซึ่งเป็นคนที่เงียบๆเฉยๆ ไม่ค่อยได้ใช้สื่อโซเชียลสักเท่าไหร่ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากส่องมองคุณ เขาแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเริ่มที่จะมีคนเข้าหาเยอะ เขาจึงรู้สึกว่าตัวเขาเองจะไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณเริ่มที่จะอยู่ได้โดยไม่มีเขา และเขาอ่ะเริ่มที่จะอยู่ได้โดยไม่มีคุณ ฮะ มันไม่ใช่สิ เขาเริ่มที่จะอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณ พูดผิดพูดใหม่นะ แล้วทีนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะ มันช่างเฉิดฉายเหลือเกิน ไพ่เดอะซันเกิดขึ้น เวลาเขาส่องดูคุณทีไรนะ เขาก็มีความรู้สึก อ๋อ คุณเป็นแบบนี้นี่เอง ถึงมีหน้า มีคนอ่ะเข้าหาคุณเยอะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ กันในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งห่างกันไปพอสมควรน่ะ เพราะคุณเครียดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ โดยที่ว่าคุณไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรของเขาเลยที่ผ่านมา ถ้าเขามา ถ้าเขาเล่าคุณจะรู้ แต่ถ้าเขาไม่เล่า นั่นก็คือคุณไม่สามารถที่จะไปถามหรือไปรับรู้ได้เลยว่าที่ผ่านมาเขาเกิดอะไรขึ้น จนคุณปล่อยให้เป็นอิสระ คุณไม่ต้องการที่จะ ไปกดดันหรือไปอยากรู้เรื่องอะไรของเขา กับสลับกับฝั่งทีนี้เขากลับอยากรู้เรื่องของคุณ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีก เพราะว่าตัวคุณเนี่ย มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง ซึ่งเขาก็ไม่รู้ได้ว่าทำไมเขาจะต้องรู้สึกแบบนั้นกับคุณ เขาพยายามที่จะฝืนแล้ว แต่เมื่อฝืนไม่ได้ก็ปล่อยสิ ปล่อยก็คืออยากที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆจากคุณอีก เขาส่องคุณแล้ว เขามีความรู้สึกภายใน Temperance นั่นก็คือเขาต้องการกลับเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณอีก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเพื่อนคนคุยหรือคนรักก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณควรที่จะให้ความยุติธรรมกับเขาหรือว่า ให้ความชัดเจนกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม ในวันที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกผิดนะ กับการที่บางครั้งเพิกเฉยต่อคุณหรือทำเป็นเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วเขารู้สึกเพียงแต่ว่าเขาอาจจะช่วงนั้นงานยุ่งงานเยอะ อันนี้ข้ออ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่เขาอาจจะบอกกับคุณแล้วบอกไม่หมด แล้วมันมีบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้นั่นก็คือช่วงเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณน่ะ เขาก็ไม่ได้คุยกับใครนะ จะมีบ้างก็แต่เพื่อนที่ทำงานหรืออะไรพวกนี้ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนขี้เบื่อขี้รำคาญ เพราะฉะนั้นให้คุณได้รับรู้ไว้ได้เลยว่าเขาส่องคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ